มาไหมอ่ะ หืม มานี่มายู มา ยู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  มากินน้ำแล้ว น้ำสปริงเกอร์มายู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 อ่า โอ้ ปีเตอร์วินเทอร์ come here ไม่ร้อนเหรอ ฮะ You not getting hot? <laughs> Oh, you are so cute. น่ารักจังเลย ไปไหนเนี่ย หญ้าในสวนอร่อยใช่ไหม หืม กินไปเลยไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า